ดรกรองจันทร์รัตนประดิษฐ์ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดสำนักงานการศึกษา เกิดตุลาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พี เอช ดี Chemistry Biomolecular University of Paris ฝรั่งเศส เริ่มปฏิบัติงาน สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์ สี่ ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ สำนักงานการศึกษา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญจักรพรรดิมาลา
ในวันเกษียณก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณมหาวิทยาลัยบูรพาขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์ขอบคุณภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะที่ทำให้ตนเองได้ประสบความสำเร็จในการทำงานระดับหนึ่งตามที่ใจตั้งประสงค์ไว้เพราะหลังจากนี้ก็คงทิ้งระบบเรื่องของวิชาการมาอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงค่ะสวัสดีค่ะ
ดรบุญรัตน์ประทุมชาติ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดภาควิชาวาริชศาสตร์ เกิดมีนาคม พศสองพันห้าร้อยแปด ประวัติการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พี เอช ดี Aquatic Science University du Porto โปรตุเกส เริ่มปฏิบัติงาน หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ นักวิชาการประมง สาม สถานีประมงน้ำจืด กองประมงน้ำจืด จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด รับโอนมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ ห้า ภาควิชาวาริชศาสตร์ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภาควิชาวาริชศาสตร์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญจักรพรรดิมาลา
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองสั้นๆนิดหนึ่งนะครับผมอาจารย์บุญรัตน์ประทุมชาตินะฮะเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาวาริชศาสตร์ผมเองเนี่ยผมมาทำงานอยู่ย้ายมานะครับจากกรมประมงเนาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะฮะ โดยตัวผมเองเนี่ยนะครับผมเป็นศิษย์เก่านะครับ เทาทองนะฮะรุ่นที่ ยี่สิบแปด เป็นวิทยาศาสตร์รุ่นที่เจ็ดนะครับ แล้วก็จบวาริชศาสตร์ปริญญาตรีที่นี่นะฮะรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะวิทยาเขตบางแสน เป็นความโชคดีนะฮะที่ ได้พบท่านอาจารย์พิชาญสว่างวงศ์ซึ่งไปประชุมที่กรมประมง แล้วก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็เลยได้ทาบทามผมมาเป็นอาจารย์ ผมก็เลยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากสำหรับผมนะครับที่ได้มีโอกาสจะเข้ามาทำงานที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมจบนะฮะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งที่อาจารย์ได้ไว้วางใจให้ผมมาทำหน้าที่การเป็นอาจารย์นะฮะ ความประทับใจโดยภาพรวมนะฮะโดย ประทับใจหมดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองก็คือว่าคณะวิทยาศาสตร์เป็นคณะที่ เอ่อเรียกว่าไงดีนะฮะบุคลากรไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับผมว่ามีความเป็นกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศที่ที่ดีภายใต้คณะวิทยาศาสตร์ที่ทำอยู่หรือในอดีตที่ที่ที่สร้างขึ้นมาผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ คราวนี้สิ่งที่จะพัฒนาต่อในเรื่องของคณะวิทยาศาสตร์ มันก็มีหลายมิตินะครับก็คือมิติที่ผมมองมากที่สุดก็คือเรื่องของการพัฒนาการในเรื่องของนิสิต สิ่งที่ผม รับรู้ได้ก็คือนิสิตเนี่ยนะครับโดยภาพรวมค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับอ่อนลง เมื่ออ่อนลงนั่นความหมายคือ เอ่อการทุ่มเทนะฮะของคณาจารย์เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับว่าต้องทำงานหนักขึ้น แต่ก็ต้องภูมิใจนะครับว่าเราพยายามจะปั้นเด็กที่มี เราจะพูดว่าคุณภาพต่ำลงแบบตรงไปตรงมาเลยก็ได้นะครับแล้วเราทำให้เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ยืนอยู่ในสังคมโดยที่ไม่แพ้ใครได้เนี่ยนะฮะในระยะหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์รุ่นใหม่เนี่ยผมว่าต้องทุ่มเทมากแล้วก็ต้องใช้พลังมากนะฮะก็ขอให้กำลังใจในสิ่งนี้นะฮะ ก็ที่ต้องมีการพัฒนาทุ่มเทในเรื่องของการเรียนการสอน นะฮะให้มากขึ้นแล้วก็ สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปคือว่าเราต้องเข้าใจอยู่เสมอนะครับว่า นิสิตนะฮะต้องลดน้อยลงแน่นอนในอนาคต นะครับพวก เอ ไอ จะเข้ามา ทำหน้าที่มากขึ้น อาจารย์เองก็คงต้องทำหน้าที่ในบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายคือ เอ ไอ ทำอะไรไม่ได้อาจารย์ต้องทำในสิ่งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น เอ ไอ สามารถตอบได้ทุกเรื่องนะครับประมวลผลได้เร็วกว่าเราด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้อง สู้ สู้นี่ความหมายก็คือว่า คือต้องหาจุดที่ เป็นเรื่องของการเรียนการสอนที่จะทำไงให้เกิดการสื่อสารได้มากกว่า เอ ไอ เพราะฉะนั้นการพูดจาของมนุษย์ เป็นสิ่งที่ดีกว่า เอ ไอ ถ้าเกิดเราสู้ เอ ไอ ไม่ได้เนี่ย ต่อไปก็คือมันก็จะลำบากขึ้นแล้วเนาะในแง่ของนั้นอันนี้อันดับต่อมาก็คือ อาจารย์ต้องพัฒนาการในเรื่องของการทำงานวิจัยนะครับ การทำงานวิจัยนั้นนะครับไม่ใช่เพียงแค่ในห้องแลบ สำคัญมากเลยก็คือจะฝากไว้ว่าการทำงานวิจัยนั้นถ้าเกิดว่าไปสู่ชุมชน นะครับไปสู่สังคมไปสู่ในภาคธุรกิจได้ อันนั้นคือความสำเร็จอีกระดับหนึ่งซึ่งจะนำพาในเรื่องของเอ่อ เอ่อเป็นความเป็นที่รู้จักของภาคเอกชนภาคสังคมในหลายๆบริบทนะครับก็จะเอ่อเข้าใจนะฮะในบริบทของมหาวิทยาลัยในรูปแบบที่ไม่ใช่ว่าเพียงแค่การเรียนการสอนอย่างเดียวละนะฮะ แล้วตามที่ผมบอกก็คือว่ากรณีที่นิสิตเนี่ยจะต้องลดน้อยลงไปนะครับมันอาจจะต้องมี เรื่องของเอ่อการทำงานอย่างอื่นเข้ามาทดแทนไอ้เมื่อกี้ที่ผมพูดไปนั่นนะฮะมันก็จะสื่อสารถึงภาคภาคสังคมอื่นๆนะฮะเอกชนนะครับที่จะเข้ามารับรู้แล้วก็จะ อาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการ ใช้บริการกับของเรามากขึ้นซึ่งเราก็มีเซ็นทรัลแลบมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นจุดที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะ เเดินบริบทในเรื่องนี้ให้เต็มสูบให้มากขึ้นอย่างไรนะฮะที่ทำให้เขาในในภาคในในภายงนคนบุคคลภายนอกมหาวิทยาลัยเนี่ยรับรู้นะฮะมากขึ้นแล้วทำให้เกิดรายได้มากขึ้นอย่างไร แล้วสิ่งสำคัญต่อมาก็คือในเรื่องของความเป็นเฉพาะทาง น่าจะเฉพาะทางต้องมีนะฮะในความคิดของผมนะฮะเนาะ ความโดดเด่นของคณะวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของการอธิบายในสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะฮะ ยังไงไม่พ้นวิทยาศาสตร์นะฮะแต่บทบาทของคณะวิทยาศาสตร์อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้อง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 ทำมากขึ้นนะครับแล้วการทำเนี่ยคงไม่ใช่ที่จะเฉพาะคนภายในคณะวิทยาศาสตร์แล้วครับคือควรจะต้องไป ร่วมมือกับคณะอื่นๆซึ่งอันนี้สาขาแล้วแต่จะเกี่ยวข้องใครกับใครเพราะนั้นเนี่ยบริบทเหล่านี้ผมว่าการ integrate เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น อีกบริบทหนึ่งที่เรายังไม่ได้มองเลยก็คือทำให้เด็กคณะวิทยาศาสตร์เราเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสังคมพูดง่ายๆนะครับถ้ามันอยู่ได้แค่ในห้องแลบ มันไม่มี Impact เพราะนั้น ถ้านิสิตมีมุมมองตรงนี้นะฮะนะอาจารย์สอนให้นิสิตมีมุมมองทั้ง สองขานี้หรือจะมีขาอื่นมากกว่านั้นอีกก็ตามสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยน่าจะเป็นจุด center เป็นศูนย์กลางที่ทุกคนที่จะต้องมาหาเรานะฮะในมุมมองของผมนะครับ
นายสาธิตเชี่ยวชาญ ตำแหน่งพนักงานผลิตทดลองระดับสอง สังกัดฝ่ายวิชาการ สำนักงานคณบดี เกิดพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เริ่มปฏิบัติงาน แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พนักงานผลิตทดลอง ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงานผลิตทดลองระดับสอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย